นูน กัสรอยาสุกุนี อินนี ตรงไหนนะ นี่ไง อาลีฟมัดฟัตหาอา ตาวาฟุกุฟะหะเตาใช่ไหม ตาวาฟุกุ กัสรอ อาลีฟมัดฟัตหาอา ฮา นี่นะ อันนี้ไม่ใช่ฮานะ ตาอา ตาวา ฮาอาบา เฮ้ย แป๊บนึงนะ อาลีฟมัดฟัตหาอา ฮาอา บาวาฟุกู ดอมมะ บู อาบู นะ นี้ อาลีฟมัดฟัตหาอา นูนฟัตหานะ กาฟ มีมสุกุน ดอมมะกุม อานากุม นี่นะ อาลีฟฟัตหาอา อาลีฟ นูน สับดู ฟะหาอัน นูนฟัตหานะ อาอันนะ อาอันนะ นะ เอาหน้าสบายเลย นี่นะ นี่ กาฟ กาฟดอมมะ กาฟดอมมะกุ ซีน เชน เอ้ย ซีนหรือเชน ซีน กัสรอซี บา ฟัตหาบะ กุสิบะ นะ ก็อาลีฟ อาลีฟมัดฟัตหาอา มีมกัสรอมี นูน อาลีฟฟัตหาไตนัน อามินัน แล้วก็อาลีฟมัดฟัตหาอา มีม นี่นะ มีม มีมกัสรอนะ อันนี้กัสรอ ใช่เปล่า เดี๋ยวนะ ดูก่อน ใช่ มันมีกัสรอนะ น่าจะลืมใส่ ตรงไหน โอเค อาลีฟฟัตหา อาลีฟมัดฟัตหาอา มีมกัสรอมี นูนดอมมะไตนุน อามีนุน โอเค นี่ อาลีฟมัดฟัตหาอา มีมกัสรอมี นูนยาสุกุนกัสรอนี นูนฟัตหานะ อามี อามีนีนะ นะครับ โอเค เราก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ บาย.